สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคิม Shockerball นะครับ วันนี้ผมก็ซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาอีกแล้ว จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ เริ่มกันได้ อันนี้สัตว์ตัวนี้ผมซื้อมาผมก็ ส่งผ่านทางแก๊ปมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบเรียวๆเลย อันนี้จะเป็นกล่องใสเอาไว้เลี้ยงเขานะ แล้วสำหรับคลิปที่แล้วอะที่เป็นเกี่ยวกับหอยทากอะ อีกคนนึงคือน้องชายผมเองนะ มาช่วยกันทำช่อง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็ผมก็จะไม่ต้องลุ้นอะไรกันแล้ว ก็ผมก็จะบอกเลยแล้วกันว่าผมซื้อเป็น Isopod มา จากร้าน ร้านอะไรนะ ร้าน My Isopod นะ ก็ลองเข้าไปในเพจพี่เขาได้นะ แถมของเยอะมาก แล้วก็นี่ข้างในนะก็จะมีเป็นพวกมอสเนาะ อันแรกเป็นมอส เอาไว้แบบเขาไว้กินพวก ไอโซพอดมันจะชอบกินพวกดินที่อยู่ใต้มอสอ่ะ คือเขาต้องการมอสด้วย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมานั่งจัด ให้ จัดที่เลี้ยงกัน แต่ว่าตัวผมก็ไม่รู้นะว่าจะจัดสวยขนาดไหน อันนี้ก็เป็นไม้ เป็นโพรงไม้แหละ ให้เขาไปมุด พวกนี้ก็เป็นสัตว์ วันนะแบบย่อยสลายเนาะ เขาก็จะต้องการที่ซ่อนแล้วก็ที่ชื้น อีกอันนึงเป็นอะไรเนี่ย เป็นน้องครับ เป็นไอโซพอด นี่ตัวเหลืองๆ น่ารักเปล่า นี่เหลืองๆเลย มีชีวิตอยู่นะ 18 ตัว อันนี้ก็เป็นชื่อสายพันธุ์เขานะ ก็คือสายพันธุ์ Amber มีทั้งหมด 18 ตัวในกล่องนี้ บรรจุภัณฑ์เขาก็จะใช้เป็น ไอเหมือนถ้วยน้ำจิ้มเจาะรู แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ใส่ ก็เหมือนแบบพวกสัตว์ตระกูลแมลงทั่วไปนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น อะไรวะเนี่ย อ๋อ Isopod Food ก็ ผมเคยอ่านจากในอินเทอร์เน็ตนะ เขาก็จะมีแบบให้อาหารปลาบ้าง คือพวกเนี้ยมันต้องกินเปลือกไข่กินพืช แล้วก็ คือมันต้องการโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็พวกกากใยอาหารนะที่ได้จากพืชอ่ะ คือเขาต้องการคล้ายๆคนนี่แหละ ก็คือเขาเป็น สัตว์ผู้ย่อยสลายเนาะ คือเขาต้องกินทุกๆอย่างแหละ อาหารเสริมเขาก็มักจะให้เป็น อาหารปลาเนาะ มันมีโปรตีน แต่ว่า ไอตัว ไอโซพอดเนี่ย ปกติมันก็จะกินพวกพืช ก็คือพวกใบไม้แห้งนะ อันต่อไป อันนี้เป็นดิน ก็คือรองพื้นของเขาอะแหละ เนี่ยข้างในอะผมอ่านมาจากในเว็บเขานะ ก็คือจะมีดินนุ่มๆ แล้วก็พวกขุยมะพร้าว แล้วก็จะมีพวกอาหารของไอโซพอดปนอยู่ ก็จะมีพวกเปลือกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาน้องมุดดินน้องก็มีอาหารกินนะ ดูแล้วค่อนข้างชื้นเลย อันต่อไป คืนนี้ต้องเลียวหน่อยนะ เพราะว่าน้องเขาเดินทางมา ผ่านแก๊ปเหมือนเดิม อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมเขาเขียน Ember เดี๋ยวนะ อ้อ ในกล่องหมดแล้วนะ ที่เขาเขียน Ember เพราะว่าร้านเขาอ่ะจะมีชุด starter ให้เว้ย ไอตัวชุด starter ก็คือชุดที่เหมาะกับตัว Isopod ตัวนั้นเลย โอ้ยเขาแปะสติกเกอร์ ผมก็สายฉีกเนาะ อ๋อ ฉีกไปเลยแล้วกัน ข้างในนะ เคลียร์โต๊ะ เดี๋ยวจัดโต๊ะแป๊บ โอเค จัดแล้วก็ลกเหมือนเดิม ข้างในนะ ก็จะมีเปลือกไม้ เอ้ย ใบไม้ ใบไม้แห้ง คืออาหารหลักเขาคือใบไม้แห้ง แล้วก็อันนี้เป็นกระดองหมึกนะ กระดองหมึกก็เป็นแบบแหล่งโปรตีนของเขา เพิ่งรู้ว่ามันไม่แข็งนะ นุ่มๆ ผมดมก่อนว่ามีกลิ่นไหม ติดดม มีกลิ่นนะ กลิ่นแบบ กลิ่นทะเล กลิ่นหมึกเลยอะ แล้วก็ข้างล่างเป็นเหมือนก้อนหิน ก็คือหินปะการังนะ ก็เอาไปทั้งหลบ แล้วก็เหมือนเคยอ่านมาคือเขาเอาไว้ในการช่วยแบบพวกตอนที่เขาลอกคราบเนาะ ก็คือสรุปแล้วอะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะ ไม่มีแค่ ฟอร์เซป เผื่อใช้ก็คือเอาไว้จัดตู้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ฟอกกี้เอาไว้พรมน้ำ ส่วนที่เหลือมันมากับชุดของเขา คือชุด starter เราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะ แต่ว่าคือผมขี้เกียจหา ก็เลยเอามาเลยดีกว่า คราวนี้ขั้นตอนนะ ก็คือตอนแรกเราเอากล่องขึ้นมาก่อน เคลียร์โต๊ะอีกรอบ แป๊บหนึ่ง โอเค คราวนี้เริ่มจัด ก็ผมเพิ่งไปถามพี่ที่ร้านมาเนาะ เขาก็บอกว่าให้เทหมดเลย ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ง่ายดีก็ใส่ไปเลย ตอนแรกจะทำแค่คลิปเปิดนะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ เป็นพวกหนักไปทางขุยมะพร้าวนะ ผมว่าขุยมะพร้าวเยอะอยู่ เอามือเดียวดีกว่าจะได้เลอะมือเดียว แล้วก็ใส่ไป เปลือกไข่ก็เยอะ คือผมว่าในเนี้ยจริงๆไม่ต้องให้อาหารก็ได้มั้งเนี่ย อาหารเพียบ แล้วก็ ไอตัวที่ฉีดน้ำนะ คราวนี้ไม่ต้องใช้แล้วอะ เพราะว่าผมจับดูแล้วแบบค่อนข้างชื้นเลย พวกนี้ต้องการความชื้นประมาณ 70% นะ แต่ว่าหอยทากเนี่ยต้องการประมาณ 80-90 คือแม่งจะอยู่ในน้ำอยู่แล้วอะ คราวนี้ก็เนี่ยแหละ แค่นี้พอ เรียบร้อย หนาประมาณเกือบ1นิ้ว เดี๋ยวเขาก็ต้องขุดอยู่ดีแหละ แต่ว่ามันก็คงไม่เละแบบต้นพวกแมงมุม คราวนี้เราต้องแบ่งโซนแห้งกับโซนชื้นไว้นะ คือด้วยความเป็นไอโซพอดอ่ะ เขาจะ ต้องเลือกโซน คือสัตว์พวกเนี้ย เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขามาก สัตว์พวกเนี้ยคือปล่อยเขาอยู่ตามแบบของเขาเองเนาะ แล้วก็หยิบสเฟกนัมมอสออกมา กองไว้สักมุมหนึ่งผมคงจัดไม่สวยหรอก ก็จัดไว้ นี่สเฟกนัมมอส แล้วก็อันนี้เป็นต้นมอสนะ แล้วก็จะมีดินสีดำๆ ผมเอาลงไปก่อน ก็คือพี่เพลินเขาบอกว่าให้เอา ดินสีดำไว้ข้างล่าง มอสไว้ข้างบนเนาะ ก็ไม่ได้จัดยากอะไร ก็ใส่ลงไปเลย คือถ้าเป็นแบบผู้หญิงนี่น่าจะจัดได้ดีกว่าผมนะ แต่ผมได้แค่เนี้ยแหละ แต่เต็มที่นะ อันนี้ก็ใส่ลงไปเป็นดิน ผมเลือกด้านนี้แหละ โอเค ทิ้ง ดินเนี่ยก็จะเป็นอาหารของตัวมอสเนาะ มอสมีรากไหม มีนิดนึง อ่ะ วางๆไป เนี่ยมันจะมีรากมันมั้ง เดี๋ยวนะ นี่ไงรากมัน นี่ ก็คือวางๆไปอะไร มันไม่ได้เป็นรากกับต้นไม้อ่ะ เนี่ยก็วางไป ตรงนี้ชื้น เสร็จแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ เอาพวกแบบหินลงไป <laughs> จัดไงดีวะเนี่ย <laughs> จัดยากแล้วผมว่า อันนี้ ไม้มันจะชื้นเปล่าวะ หรือเขาอยากให้มันชื้น วางไว้ เนาะ แล้วก็พวกอาหาร นี่ก็ใส่ใบไม้ลงไป แบบนี้คือใบไม้แห้งนะ ก็วางๆไป ก็ เอาใส่ไปแค่นี้ก่อนไหม หรือยังไงดีเนี่ย กระดองหมึกไว้นี่แล้วกัน ขาวๆเหมือนกัน เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า ตัดหน่อย เดี๋ยวผมใส่ไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะสุดท้ายเราก็เติมเพิ่มได้อยู่ดีเนาะ โอเค คราวนี้มาเริ่มเปิดน้อง พี่เขาบอกว่าใส่มา 18 ตัวเว้ย ผมก็เชื่อใจพี่เขานะ แต่ผมนับ อึ๊บ เปิดแล้ว โอ้ สีโคตรสวย ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวละ 9 ตัวแล้วนะ บนฝามี 9 ลงไป ลงไป โอ้ย โคตรน่ารัก ลงไป 9 ตัว ลงไปสิ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ผมไม่รู้ผมทำถูกไหมนะ ตอนลงไป ตอนนี้ <laughs> โอ้ นี่ลงไปแล้ว หลายคนถามว่าเลี้ยงทำไมใช่ไหม ก็ ผมก็จะถามกลับว่าเลี้ยงปลาทำไม ก็เลี้ยงเพราะมันสวยอะไร มันก็เป็นเหมือนงานอดิเรกเนาะ นี่ลงไปแล้ว เจ๋งนะ ตะกี้9แล้วใช่ไหม คราวนี้ เหลืออีก9ตัว ฝากไว้ก่อน 10 11 11แล้ว พี่เขาก็ให้มาครบแล้วแหละ แต่ว่าผมแค่นับเล่นๆเฉยๆนะ 11 แล้ว แล้วมีมอสตรงนี้อีก 11แล้วนะ ผมจะนับครบไหมเนี่ย ไม่ได้ดิสเครดิตนะ แต่ว่ามันครบจริงๆ แล้วก็ 12 13 14 15 15 แล้ว นับได้ 15 ตัวนะ แล้วผมคงไม่รื้ออ่ะ แต่คือ พี่เขาไม่โกงหรอก มีตัวเล็กๆ อึ๊บ ลงไป ทั้งหมดเนี่ยมี 18 ตัวนะ ก็ ฝากติดตามน้องๆด้วยนะ ถ้าสนุกก็คงเลี้ยงเพิ่ม แต่ผมว่ามันสนุกอยู่แล้วแหละ พวกเนี้ย โอเคลงไปแล้ว เช็คก่อนมี ยิ่งตัวเล็กอยู่ โอเค หมด 100% ตรงนี้จะค่อนข้างเปียกนะ ก็คือพรมน้ำมา ส่วนอันนี้เป็นอันที่ฝากไว้ ก็ หรือนี้คือรากก็ไม่รู้นะ โอ้ยผมไม่ได้มองกล้องเลยถ่ายเป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย นี่ไว้ตรงนี้ พวกนี้ก็คือปล่อยเขาเดี๋ยวเขาอยู่กันเองนะ จริงๆเขาชอบรกๆด้วยแหละ นี่ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ น่ารักเปล่า ตัวเล็กมากนะ เทียบกับมือ เนี่ยดูดิ ตัวนิดเดียว ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ